สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Man alone ในคลิปนี้ ผมจะมาสาธิตวิธี การกินไข่ลวกสำหรับท่านชาย ซึ่งหลายๆคนอยากกินไข่ลวก แต่หลายคนไม่ชอบที่กินคาวของไข่ลวก หรือบางคนขี้เกียจที่จะปรุง วันนี้ผมมีวิธีใหม่ การกินแบบใหม่ อาจจะเป็นการกินแบบเดิมๆที่หลายๆคนรู้แล้ว แต่หลายๆคนนั้นอาจจะยังไม่รู้ หลายๆคนเคยใช้วิธีนี้ หลายๆคนก็ยังใช้วิธีนี้อยู่ วันนี้ผมจะนำเสนอ การกินไข่ลวก ในแบบฉบับของ Man alone เพื่อท่านชายทั้งหลาย แล้วเราก็ได้ไข่ลวกมาสองฟอง ผมจะสาธิตการกินไข่ลวก สองฟองนี้ ว่าเขากินกันยังไง แกะอย่างนี้ก่อนนะครับ แกะมาก่อนนะ เปิดไข่ก่อน แต่ต้องเปิดปากไข่ก่อน ให้ปากไข่ มีทางออก เราเห็นไข่ไหม เห็นน้ำเยิ้มของไข่ไหม มันช่างเหมือนซะเหลือเกิน <laughs> มา คือการกินแบบนี้ครับ ได้ดีแบบนี้แล้วใช่ไหม ทำแบบนี้ได้ใช่ไหม คือยกซดเลย หวานคือคุณอย่า อย่าให้มัน คุณอย่าให้มันโดนฟันนะ อย่าให้มันโดนฟัน อย่าให้มันโดนฟันนะจ๊ะ เพราะว่าไข่แดงมันจะแตกออกมาเนี่ย คุณจะขาวหรือคุณอาจจะกินไม่ได้ คือกินแบบนี้ อืม กลืนลงไปเลย แบบนี้นะครับ ลองทำกันดูนะ ลองกินกันดูนะ กินไข่ลวกเพื่อท่านชาย กับ Man alone ไม่ต้องบอกนะเพื่ออะไร และเรารู้ว่าเพื่ออะไร จริงไหม คุณรู้ใช่ไหมว่าเพื่ออะไร อืม เพื่อสุขภาพ อย่าคิดลึก